ฉะนั้นขอเริ่มจากพี่บูนะฮะบางคนสงสัยครับว่าเอ๊ะพี่บูพี่บูเนี่ยเป็นเพราะตอนเด็กๆขอประทานโทษนะฮะบู <laughs> บูเยอะๆหรือเปล่าฮะหรือที่มาที่ไปของชื่อพี่บูเนี่ยมายังไงครับพี่บูครับ
ต้องบอกว่าคุณพ่อไปดูหนังจีนมา
ครับ
<laughs> พอดีพระเอกชื่อบู
อ๋อ หนังเรื่องอะไรฮะเฉินหลงวะฮะ
เป็นหนังจีนนะหนังจีนก็เลยได้ชื่อมานะครับ
อ๋อหนังจีนนะฮะ ครับ แต่ว่าไม่ใช่เราชอบบูอะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะเป็นพี่บูใจดีนะฮะครับแล้วน้าจูนใจดีนี้ไม่ทราบฉายาได้มาจากไหนใครบางอาจตั้งให้ครับ
ครับ
คนแถวๆนี้อะค่ะที่ตั้งให้
<laughs>
นะคะ ก็จริงๆพอดีว่าคุณเก๋นี่ลูกสองแต่ดิฉันหลานสองนะคะนะคะก็
อ๋อประกาศตัวเป็นโสดอยู่นะฮะ
ประกาศตัวเป็นโสดนะคะ
ตะกี้ผมลืมบอกไปผมก็ลูกสองแต่ภรรยาไม่บอกมีกี่คน
ออก นะคะ
ลูกสองของภรรยาอันนี้หลานสองฮะ
นี่หลานสองค่ะนะคะค่ะ
นะฮะ ครับตกลงมีแค่สองเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ทุกวันนี้นะคะสองเนี่ยก็คิดหนักอยู่แล้วว่าจะเลี้ยงยังไงให้โตให้ดีได้นะคะถ้ามีมากกว่านี้สงสัยคงไม่ได้ทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราคุยกันสไตล์สบายๆเป็นกันเองแต่ว่าเข้มข้นด้วยเนื้อหาสาระนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากพี่ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะครับพี่บูครับก่อนจะคุยเรื่องอื่นเนี่ยก็อยากจะรู้เหลือเกินครับว่าปีหน้าเนี่ยปีห้าสามที่เขาบอกว่าเป็นปีเสือดุเสือดุนะฮะอยากจะให้พี่บุ๊คคุยให้ฟังหน่อยว่าแล้วปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะดีไหมมันจะฟื้นจริงหรือเปล่าหรือมันจะหรือมันจะฟื้นแค่ไหนครับพี่บุ๊คครับ
ช่วงแรกที่ท่านอาจารย์หลายท่านได้คุยไปนะครับว่าการลงทุนมันมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของแนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมีสไลด์เรื่องของอัตราดอกเบี้ยให้ดูว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นจะลงอย่างไรนะครับเพราะงั้นก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับอ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ อีกสไลด์หนึ่งครับครับอีกอีกสไลด์ครับ ครับ ก็อันนี้เป็นตัวเลขของทางศูนย์วิจัยกสิกรนะครับก็เพิ่งจะปรับตัวเลขกันทุกเดือนนะครับ เพราะว่าปีนี้เนี่ยมีความผันผวนมากนะครับ
ปรับกันหลายรอบนะฮะ
หลายรอบนะครับอันนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ประมาณสัก สิบกว่ายี่สิบวันที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขล่าสุดที่วิเคราะห์แนวโน้มของปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับ ตัวที่เกี่ยวเนื่องกับเรามากๆก็อาจจะเป็นเรื่อง จี ดี พี นะครับ จากตัวเลขที่คาดว่าปีนี้จะติดลบค่อนข้างมากตอนนี้ก็ค่อยๆถอยลงมาจนเหลือลบ สามจุดหนึ่ง นะครับ
ครับ
แต่รัฐบาลเองก็คงจะพูดว่าอาจจะมีโอกาสที่จะต่ำกว่านี้คือติดลบน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็ปีหน้าแนวโน้มทิศทางน่าจะโดยรวมน่าจะดีขึ้น จี ดี พี น่าจะเป็นบวกนะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่เป็นห่วงก็คือเรื่องราคาน้ำมัน
ครับ
มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นปีนี้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ สอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนปีหน้าเนี่ยคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะขยับสูงขึ้นเป็น เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ส่วนตัวอื่นๆที่น่าสนใจแล้วก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะทำให้เราสบายใจก็คือตัวเลขการส่งออก
การส่งออก
การส่งออกตอนต้นปีเนี่ยเราคาดว่าจะติดลบประมาณสัก ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ติดลบประมาณแค่ สิบสามจุดเก้า นะครับ
ติดลบน้อยลง
ติดลบน้อยลงนะครับ ในขณะที่ การนำเข้าก็ติดลบน้อยลงเช่นกันแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงคือติดลบถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ แต่นี้อาจจะทำให้ ข้อดีของประเทศไทยที่ต่างจากเวียดนามหรืออะไรต่างๆก็คือว่าประเทศไทยได้ดุลการค้านะครับเราได้ดุลการค้าถึงประมาณ
ครับ อืม
สองหมื่นสองพัน ล้านเหรียญ ในปีนี้ แล้วก็ดุลการชำระเงินก็ สองหมื่น กว่าล้านเหรียญเหมือนกัน เพราะงั้นเนี่ยก็แตกต่างจาก เวียดนามที่ติดลบ
ครับ
เสียดุลประมาณปีละหมื่นล้านเหรียญ
ขาดดุลเยอะมากนะเวียดนาม
นะครับขาดดุลเยอะมากเขาก็เลยจำเป็นจะต้องลดค่าเงินเพื่อทำให้การส่งออกเพิ่มขึ้น แล้วก็ดึงเงินเข้าสู่ประเทศมากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนปีหน้าแนวโน้มการส่งออกก็จะเป็นบวกนะครับ ประมาณสิบ ประมาณ เก้าถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การนำเข้าก็เป็นบวกประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ดุลการค้าดุลการชำระเงินก็เหลือประมาณสักหมื่นล้านเหรียญเป็นบวกนะครับ
อืม
แต่ตัวที่เป็นเงินเฟ้อที่ตะกี้คุยกันว่าติดลบคือเงินเฟ้อทั่วไปจะติดลบแค่
ครับ
ศูนย์จุดเก้า แต่เงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย เป็นบวก ศูนย์จุดสามนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนปีหน้าเงินเฟ้อก็คงจะเป็นบวก เพราะว่า
อืม
หลังจากที่ เศรษฐกิจ recover ต่างๆอะไรก็ทำให้ค่าเงินอะไรต่างๆที่มันมี
ครับ
มีทิศทางไปทำให้เงินเฟ้อมันเป็นบวกมากขึ้นก็ประมาณ
ของตั้งท่า
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ของตั้งท่าจะขึ้นราคาอยู่หลายชนิดเหมือนกัน
ของตั้งท่าจะขึ้นราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะ
ครับ
ส่งผล จากเรื่องของน้ำมันทำให้ วัตถุดิบตัวอื่นๆเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้วัสดุก่อสร้างสูงขึ้นด้วย
ครับ
นะครับ เพราะงั้นทำให้ราคาบ้านปีหน้ามีโอกาสที่จะขยับนะครับ
ครับ
แล้วก็อัตราการว่างงานก็โชคดี
อืม
ตอนต้นปีนี้เราคาดว่าตกงานประมาณ สองล้านคน
ใช่เป็นล้านนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ถึงใช่ไหมฮะ
นะครับ เหลือแค่หกแสนคนปีนี้
โชคดี ครับ
ปีหน้าก็จะเหลือสัก ห้าแสนสาม ถึง ห้าแสนเก้า
อืม
จริงๆผมเป็น เป็นที่ศึกที่ปรึกษาของ
ครับ
คณะกรรมการประกันสังคมนะครับ
นะฮะ
ตอนต้นปีเนี่ย
ครับ
เราเรากลัวมากว่าคนจะตกงานเยอะ เพราะงั้นประกันสังคมก็เลยออกมาช่วยในการลด เงินสะสมเข้ากองทุนประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะงั้นก็แต่ตอนนี้ก็สบายใจแล้วว่าโอเค คนตกงานไม่ไม่น่ากลัวนะครับ เพราะงั้นโดยรวมเนี่ยก็ก็คิดว่าปีหน้าทิศทางเศรษฐกิจโดยรวมน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าดูสไลด์ต่อไปเนี่ยจะเห็นเรื่องแนวโน้มของดอกเบี้ยที่ชัดเจนนะครับ
อืม โอ้หลายคนอยากรู้มากครับพี่บูว่า
คือสีแดงเนี่ยคือดอกเบี้ย
ครับ
เอ็ม แอล อาร์ นะครับที่แบงก์ใช้เป็นอัตราดอกเบี้ย
อืม ครับ
อ้างอิงของดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยถ้าเราได้ยินดอกเบี้ยนโยบายหรือ อาร์ พี rate หนึ่งวันที่กนง.หรือแบงก์ชาติเนี่ยมีการพิจารณากันเกือบทุกเดือนว่าจะขึ้นจะลงจะขึ้นแล้วก็ลุ้นกันทุกเดือนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็คือสีน้ำเงิน
อืม
ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นดอกเบี้ยเงินฝากประจำหนึ่งปี
ครับ
จะเห็นว่าสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยทั้งสามเส้นไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
นะครับจะขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันลงก็ลงพร้อมๆกันเป็นทิศทางเดียวกันสีเขียว
ครับ
อันนี้เนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยเงินฝากจะเห็นว่าดอกเบี้ย อาร์ พี ที่แบงก์ชาติประกาศเนี่ย
อืม
จะเกาะเกาะใกล้ๆกับเงินฝาก
ครับ
อันนี้มันเป็นตัวอ้างอิงของทิศทางดอกเบี้ยจะให้ขึ้นหรือลงเนี่ย
อืม
คือระหว่างธนาคารนี่มีการกู้ยืมกันนะครับโดยใช้ดอกเบี้ยอ้างอิงดอกเบี้ย อาร์ พี rate หนึ่งวันนี่เป็นตัวอ้างอิงสมมุติว่าตอนนี้ อาร์ พี rate อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเงินฝากประจำอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะเกาะเกาะกันไป
คือเกาะๆกันไปแต่ถ้าเมื่อไหร่
ครับ
ผมยกตัวอย่าง อาร์ พี rate บอกว่าคิดแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ผลก็คือว่าแบงก์ต่างชาติหรือแบงก์เล็กก็อย่างนั้นฉันไม่ต้องไปหาเงินฝากแล้วก็มากู้แบงก์อื่นหรือแบงก์ที่ที่แบงก์ชาตินะครับแทนที่จะไปรับฝากเงิน
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์มากู้กับแบงก์
อืม
ศูนย์จุดเจ็ดห้าอันนี้ก็แปลว่า
ครับ
อันนี้เป็นเป็นตลาดที่มีการกู้ยืมระหว่างธนาคาร เพราะงั้น
อืม
ไอตัว อาร์ พี เนี่ยจะสูงกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับ
อืม
ทำให้แบงก์เองก็ก็ยังต้องการเงินฝากอยู่ในระบบนะครับ
ครับ
พอถ้าบอกว่า อาร์ พี บอกว่าให้ปรับขึ้นไปปุ๊บเงินฝากมันก็จะต้องขยับตามนะครับ
อืม อืมเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ
เป็นตัวส่งสัญญาณแต่นี้เนี่ยที่ผมจะชี้ให้เห็นนะครับก็คือเอ่อตอนต้นเนี่ยคือปี
อ่า
สี่สี่ นะครับ สมมติปี
ครับ
สี่สี่ ดอกเบี้ยสูงสุดเลย สี่สี่
อ่า
สี่ห้า สี่หก นะครับ พอ สี่ สี่เจ็ด นี่ดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับสามปีจะลง
ครับ
สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ สูงสุดนะครับ
อืม
ตอนนี้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ต่ำสุดนะครับ
ครับ
ตอนนี้จะเป็นช่วงวัฏจักรขาขึ้นนะครับ
อืม
จากนี้ไปจะขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตามภาพนี้เนี่ยก็คือดอกเบี้ยจะลงสามปีขึ้นสามปีลงสามปีขึ้นสามปีจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยว
ลงสามปีขึ้นสามปี
เดี๋ยวสไลด์ต่อไปจะเห็นภาพชัดว่าดอกเบี้ยจากนี้ไป
ครับ
มันจะเป็นยังไงนะครับ
เมื่อกี้ตัดแค่ห้าหนึ่งนะฮะเอาละครับนี่มาต่อฮะ
ครับ คราวนี้เราดูศูนย์เก้าก็คือห้าสองนี่นะครับ
ครับ